สวัสดีครับ วันนี้มา ซ่อมเครื่องปริ้น นะครับ ยี่ห้อ HP Ink Tank Wireless สี่หนึ่งห้า นะครับ อาการก็คือ E สาม นะครับ ขึ้น Error E สาม นะครับ เจอสาเหตุหลักๆนะครับ ได้รื้อเครื่องนะครับ ตัวนี้ เจอสาเหตุหลักๆมี นะครับ หนูนะครับ เข้ามาที่ตัวเซ็นเซอร์ แถบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ รอยหนูเยอะมากนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้นานนะครับ สอง ก็คือหมึกนะครับ หมึกไม่เข้ามาที่ตลับหมึกนะครับ หัวหมึก กับไอ้นี่น่าจะได้ต้องทำการล้างนะครับ หรืออาจจะตันได้นะครับ นะครับ สังเกตง่ายๆครับ นี่ ไอ้ นี่ครับ แล้วก็ เมนบอร์ดนะครับ สายไฟโดนกัดไปสี่ สี่เส้นนะครับ สายไฟโดนกัดไปสี่เส้นนะครับ ตรงนี้ สายไฟโดนกัดไปสี่เส้นนะครับ ดูเหมือนมันไม่โฟกัสให้ผมเลย เออ กล้องผมเหมือนมันไม่โฟกัสนะครับ นะครับ สายไฟขาดแล้วก็จะมีเนี่ยครับ หนูเข้ามาแล้วก็เซ็นเซอร์ครับเนี่ยครับ เซ็นเซอร์สกปรกมากนะครับ แล้วก็จะมี อ่า หมึกนะครับ หมึกไม่เข้าไปในตลับหมึกนะครับเนี่ยครับ ทุกอันแล้วนะครับ ก็อาการก็จะมีประมาณนี้นะครับ E สาม นะครับ อ่า HP Ink Tank Wireless สี่หนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการ ซ่อมเลยนะครับ ทำการบัดกรีสายเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะประกอบชุดนี้ลงไปก่อนนะครับ จะเป็นรุ่น สามหนึ่งห้า จะไม่มีบอร์ด Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีบอร์ด Wi-Fi ครับ สำหรับสายก็บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ เราจะขันน็อต นี่ครับเดี๋ยวเรา ก็ จะมา ไล่ระบบหมึกกันนะครับ ทำความสะอาดบอร์ดกันนะครับ นี่ครับหมึก ไม่มาสักเส้นเลยนะครับ โปร่งหมดแล้วนะครับนี่ครับ หมึกขาดทั้งทุกเส้นเลยนะครับ โอเคครับ มาไล่ทีละสีนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่ามาแล้วนะครับ ไล่ทีละสีนะครับสีเหลืองก่อนนะครับ ก็ไล่หมึกหมึกเต็มสายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับผม ลองเทสดูนะครับ เปิดเครื่องครับ อืม นะครับ เครื่องมันบูตตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะขึ้น E สาม อีกไหมนะครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเทส สีนะครับ อ่ะ สั่งเทสครับผม อ่าสแกนเนอร์ทำงานแล้วนะครับ นี่ก็ทำความสะอาดอีกนะครับผม รื้อมาสองวันแล้วนะครับ วันแรกฝนตก ก็เลย ไม่ได้ทำต่อนะครับเพราะว่าละอองน้ำ ซ่อมอยู่หน้าบ้านนะครับ มีละอองน้ำนะครับ สีแดงเยิ้มเลยนะครับเนี่ย อาจจะเป็นที่หัวนะครับ มาเฉพาะสีดำนะครับ ส่วนสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงยังไม่มานะครับ แดงมานิดหน่อยนะครับ ต้องทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวต่อเครื่องนะครับ ทำความสะอาด เดี๋ยวต่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มาเฉพาะสีดำนะครับ สีแดงมานิดหน่อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาต่อนะครับ เพื่อที่จะล้างระบบนะครับผม โอเคครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราก็จะลง driver ของ เอช พี ตัวนี้นะครับ นี่ครับ รุ่นอาการ Error สาม นะครับ หรือ E สาม นั่นเองนะครับ อ่าพอลงเสร็จแล้วก็ล้างหัวล้างอะไรเสร็จก็ test print อีกครั้งก็จะโอเคแล้วนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม อาการนะครับ โอเคครับผม